ค่ะชาวไทลื้อก็จะมีความเชื่อในเรื่อง การทำฝ้ายเนาะของเราก็จะมีกระบวนการทำเส้นด้าย เราเรียกว่าจากดอกฝ้ายสู่เส้นใยเดี๋ยวทำเป็นเส้น กลายเป็นผืนผ้าแล้วเราจะสู่โรงทออันดับแรกก็คือจากดอกฝ้ายที่เราเก็บมาจากต้นนะคะ เราจะต้องมาเลือกสิ่งสกปรกออกก่อน เช่นเศษใบไม้แห้งเราเรียกว่าขั้นที่หนึ่งคือการเลือกฝ้าย เมื่อเราเลือกเศษใบไม้แห้งหรือตรงฝ้ายที่มันไม่สมบูรณ์ที่เราเรียกว่าขี้ตาฝ้ายตรงนี้ออกเพราะสิ่งสกปรกอย่างนี้จะไปปนกับดอกฝ้าย ขั้นตอนที่สองเราก็จะมาอีดเอาเมล็ดออกนะคะโดยใช้กระบวนการอีดใช้เครื่องอีดฝ้ายตัวนี้ก็คือเป็นการรีดเอาเมล็ดออกเราเรียกว่าอีดฝ้ายนะคะ เมื่อเราเอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปุยฝ้ายที่ไม่มีเมล็ดนะคะตรงนี้จะเป็นปุยฝ้ายที่ไม่มีเมล็ดนะคะ เมื่อไม่มีเมล็ดเราก็จะไปตีนะคะ ตรงนี้เราก็จะตีให้ฟู ขั้นต่อไปก็คือเอามาตีให้ฟูหรือเรียกว่ายิงฝ้าย นะ จากดอกฝ้ายที่เรา เอามาตีให้ฟูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องเอามาม้วนนะคะ กระบวนการม้วนให้เป็น หางฝ้าย นะคะ ไทยหรือเรียกกิ๊บฝ้าย ถ้าเจอสิ่งสกปรกที่เล็ดลอดออกมาเช่นเมล็ดแห้งเราก็ต้องเอาออกนะ ดึงออกเราก็จะได้หางฝ้ายตัวนี้ก็จะไปปั่นเป็นเส้นนะคะเมื่อตะกี้เราก็ปั่นเป็นเส้นแล้ว เมื่อได้เส้นเราก็จะเปียออกแล้วก็เอาไปสู่โรงทอได้ เมื่อกี้เราได้ตัวนี้แล้วเราเรียกว่าหางฝ้ายนะคะเราก็จะให้หางฝ้ายตัวนี้มาปั่นเป็นเส้นนะคะ กระบวนการตรงนี้ถือว่าจะเป็นกระบวนการที่ยากที่สุดนะคะ การทำเป็นเส้นนี้จะยากที่สุด ก็คือมือซ้ายและมือขวาเราจะต้องสัมพันธ์กัน นะคะ การหมุนก็คือการตีเกลียวนะคะให้หางฝ้ายเกิดการตีเกลียวแล้วก็กลายเป็นเส้น เมื่อเราปั่นเป็นเส้นได้เป็นเส้นยาว เราก็จะเก็บฝ้ายเข้าตรงนี้นะตรงเหล็กในนะคะ พอได้ฝ้ายตรงเหล็กในตัวนี้ เยอะๆนะคะเราก็จะ เอาด้ายตัวนี้ออกนะคะ ถึงว่าได้ตัวนี้มากแล้ว เราก็จะปลดออกเพื่อที่จะเก็บเส้นด้ายตัวนี้เข้ามาใส่ใน อุปกรณ์เราเรียกว่าเครื่องเปียฝ้ายนะคะ ใส่อุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องเปียฝ้าย อันนี้คือการเปียฝ้ายไทยเรียกว่าเปฝ้ายก็คือเปีย เปียก็คือการเอาเส้นด้ายออกจากเหล็กในมาใส่เครื่องเปียตัวนี้นะคะ เมื่อเครื่องเปียเราได้จำนวนมากตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถเอาด้ายตัวนี้ออกก็จะกลายเป็นใจฝ้ายเนาะ เราก็จะได้เป็นใจแบบนี้นะคะ ซึ่งได้เป็นใจแบบนี้ เราสามารถจะเอาไปเข้าเครื่องกรอได้ ลงในหลอดไม้ไผ่เพื่อไปใส่ในกระสวยแล้วก็ทอได้ แต่ถ้าเราอยากได้สีสันอย่างอื่นเราจะเอาเส้นด้ายตัวนี้ ไปย้อมนะย้อมตามธรรมชาติเช่นย้อมใบหูกวางหรือไปย้อมใบเพกาเปลือกเพกาอะไรก็ได้หรือครั่งนะคะหรือแก่นฝางนะคะตามสีที่เราต้องการ แต่จริงๆแล้วเส้นด้ายพวกนี้ถ้าเราจะเอาไปทอเลยนะคะเราสามารถไปกรอแล้วก็ทอได้เลย แต่ถ้าจะเอาไปทำเป็นเส้นยืนเราจะต้องไปทำการฆ่าฝ้ายก่อน นะคะซึ่งการฆ่าฝ้ายจะทำให้เส้นมันเหนียวขึ้น โดยการเอาไปต้มในน้ำอุ่นแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าเราเรียกว่าข้าว เราเรียกว่าเป็นการฆ่าฝ้ายแต่ถ้ายุคแบบดั้งเดิมนะคะก็คือจะต้มข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าแล้วตัวนี้ต้องเอาไปแช่น้ำให้แห้งหมาดๆบิดให้หมาดๆแล้วเอาแป้งข้าวเจ้าตักโรยแล้วก็ขยำขยำ นะคะ ขยำเส้นด้ายเข้ากับแป้งข้าวเจ้า แล้วถึงจะเอาไป แขวนในไม้แล้วก็กระตุกทุก5นาทีนะคะเพื่อที่ให้เศษข้าวที่ติดกับเส้นด้ายกระเด็นออกแล้วให้เส้นด้ายเนี่ยแยกออกจากกัน เราเรียกว่าการฆ่าฝ้ายไทลื้อก็จะมีความเชื่อว่าจะไม่ฆ่าฝ้ายในวันพระ นะจริงๆแล้วการฆ่าฝ้ายเนี่ยทำไมไม่ฆ่าในวันพระก็คือหนึ่งคำว่าฆ่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะแล้วมาฆ่าฝ้ายฝ้ายก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันอันที่สองก็คือการฆ่าฝ้ายต้องมีเวลาดูแลและเอาใจใส่ นั่นก็คือถ้าเราเอา เส้นด้ายไปคลุกกับแป้งข้าวเจ้าต้องไปกระตุกทุก5นาทีแล้วต้องกลับเส้นด้ายนะคะกระตุกตลอดเวลาเพื่อให้เส้นด้ายแตกออกจากกันและเส้นด้ายเส้นจะตึง เส้นจะไม่หงิกงอนะคะ เส้นจะไม่เหนียวติดกันนะคะอันนี้ก็คือ วิธีการการทำนะคะการฆ่าฝ้ายนะคะ ฉะนั้นถ้าเราไปฆ่าฝ้ายวันพระเราก็ไม่มีโอกาสไปฟังธรรมที่วัดในวันพระนะคะ คนไทยลื้อก็เลยมีความเชื่อว่าจะไม่ฆ่าฝ้ายในวันพระ นะคะก็คือเป็นกุศโลบายว่าให้เราไปทำบุญที่วัด แล้วก็จะดึงตัวนี้ออก ให้เป็นใจฝ้าย ก็จะเก็บเป็นใจ อันนี้เรียกว่าฝ้ายหนึ่งใจ แต่ไทยลื้อบางทีเรียกว่าต่อง <laughs> ไทยลื้อเรียกว่าต่อง หรือใจนะฮะเราก็จะได้ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะเอาไปใส่ในเครื่องกอด้าย เราก็ได้เส้นด้ายจากกรอในหลอดไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วก็จะไปใส่ในกระสวยเพื่อทอ เราจะไปมอบการทอให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ คนรุ่นใหม่
ต่อไปจะเป็นการขั้นตอนการทอผ้า คือจะเป็นการทอลายขัดธรรมดา เพื่อทอเป็นผ้าพื้น ครับ